สวัสดีค่ะ ราศีตุลหรือลัคนาตุลคลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะพลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเอ่อเปลี่ยนแปลงเพื่อค้นหาใจของตัวเอง ค้นหาสิ่งที่ใช่ที่ดีที่สุดให้กับความรักความสัมพันธ์แบบนี้ได้ด้วยค่ะ หรือช่วงนี้อาจจะอารมณ์ปวนแปรแน่นอนไม่ได้ได้ด้วยนะคะในด้านของความรักอาจจะเป็นรักทางไกล รักต่างวัย หรือไม่ก็เราอาจจะมีความแตกต่างที่แตกต่างกันมากๆนะคะ ทำให้เกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ความสัมพันธ์อาจจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอัพดาวน์แน่นอนไม่ได้ค่ะ เจ้าชะตาอาจจะไม่รู้ใจของตัวเอง หรือว่าอ่านคาดเดาใจของเขาไม่ออกได้ด้วยเป็นช่วงเวลาของการกลับมาคิดทบทวนนั่นเองค่ะ ทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณเลยนะคะ เหมือนกับเจ้าชะตาค่ะ จะต้องให้อดีตมาเป็นบทเรียน แล้วก็จริงจังกับชีวิตได้แล้วอะค่ะ ตอนนี้คุณน่าจะค้นหาจุดหมายความหมาย passion ในชีวิตของตัวเองนะคะ อยากที่จะมีคู่รักคู่ชีวิต อยากมีครอบครัวแล้ว อยากมีความสุขแล้วค่ะ แต่ทีเนี้ยความรักครั้งนี้อาจจะมีความไม่พร้อมหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะความรักที่คุณจะไม่ให้มันหลุดลอยไปค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่เหมือนเราไม่มีความพร้อมอะนะคะ เป็นคนที่ใช่ก็จริง เอิ่ม บางท่านนะคะ อาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขาอายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่เขายังรักอิสระ ยังไม่พร้อมผูกมัดและยึดติดอะค่ะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์แทนที่จะได้แต่งงาน แต่ว่าเหมือนชะตากรรมอะค่ะ ทำให้แบบเราอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา หรือว่าแพลนในเรื่องของของการแต่งงานนั้นน่ะพับลงนะ อาจจะด้วยเรื่องของความแตกต่างอายุภาษาวัฒนธรรมครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ระยะทางได้ด้วยนะคะ หรือว่าความไม่พร้อมในด้านของหน้าที่การงานหรือการเงินอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆนะคะ แล้วก็ยังไม่ชัดเจนอยู่นั่นเองค่ะคุณอาจจะคาดเดาเขาไม่ออกนะ หรือไม่ก็ตัวคุณเองก็อาจจะไม่รู้ใจของตัวเองอะค่ะ ทีนี้ค่ะมาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีตุลมีต่อราศีตุลบ้างนะคะ คนรักเป็นคนที่เข้มแข็ง พูดจาตรงๆ ขวานผ่าซากเจ้าระเบียบเป๊ะๆเลยนะคะ เป็นคนที่ ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร เพื่อเอาอกเอาใจใคร แต่ว่าเป็นตัวของตัวเองสุดๆเลยนะคะ มีอำนาจในตัวเองค่ะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ทหารตำรวจได้ด้วยนะคะ มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีอำนาจสูงค่ะ รักใครรักจริง รักครอบครัวรักเด็กนะคะ ข้อเสียก็คือ รักยากแล้วก็เปลี่ยนแปลงยากนั่นเอง อาจจะยึดติดอะนะคะ หรือไม่ก็อาจจะคิดช้า ตัดสินใจช้าอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยมีความเป็นผู้นำสักเท่าไหร่นะคะ เขาก็เครียดไม่น้อยเลยค่ะ กับความสัมพันธ์นี้ เครียดจนแบบว่าเราเหนื่อยแล้วอะ อยากให้ปัญหาจบๆไปนะคะ โดยที่เราไม่ต้อง จัดการแก้ไข คือให้มัน คลี่คลายในทิศทางที่ดีมีทางออกด้วยตัวของมันเองอะค่ะ อาจจะด้วยการเดินหันหลังจากมาของตัวเขาก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะ ถอยห่างจากกัน แต่ว่าไม่ได้เอาใจห่างกันเลยค่ะ ยิ่งพยายามลืมกับยิ่งจำนะคะ ภาพความทรงจำต่างๆมายืนอยู่ตรงหน้า แต่ยิ่งอยู่ก็เหมือนมันเหงา มันเหวว้าจังเลยค่ะนะคะ เหมือนตอนนี้เขาปิดกั้นแล้วก็ทำงาน แต่ว่าสมองของเขาก็คิดถึงคุณ ซึ่งตัวคุณเองก็ไม่ต่างกันนะคะ เหมือนเราพยายาม พยายามลืมหรือไม่ก็ คือยิ่งลืมยิ่งจำอะนะคะ หรือไม่ก็พยายามที่จะกดเก็บเอาความรู้สึกของตัวเองเอาไว้อะค่ะ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวนะคะ การ ตัดเอาความรู้สึกออกไปแล้วเหลือเพียงแค่เหตุผล เพื่อ ตัวเลือกที่ดีที่สุดทางออกที่ดีที่สุด ให้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ คิดถึงเฝ้ารอคอยไม่ต่างกันเลยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ คุณเองอาจจะรู้สึกว่า ไม่แน่ไม่นอน ไม่รู้ว่าจะต้องเอ่อหาทางออกยังไง ส่วนตัวเขาก็เช่นเดียวกัน เขาเป็นผู้ใหญ่ค่ะ เขาต้องมีเหตุผล เอ่อ สายตาของเราก็มองไปที่หน้าต่างไม่ต่างกันเลย มองดวงจันทร์ มองดวงอาทิตย์อะค่ะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ ก็คิดถึงกันไม่น้อยเลยค่ะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีตุลกับคนรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมคะ เสียดาย แล้วก็ยังคิดอยู่ แอบสืบแอบส่องนะคะ คิดถึงใบหน้าของคุณ ฝันถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา การเดินออกมาของเขาไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีเลยค่ะ ถ้าความสัมพันธ์ที่แต่งงานกันแล้วมีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะคะ กลับมาครั้งนี้นะคะ ยังไงก็ยอมค่ะ ยังไงก็ได้ ขอให้ได้คืนดีนะคะ เขารักคุณค่ะ เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณ แต่ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เราเสียดายค่ะ เขาก็เสียดายเหมือนกัน เสียใจเหมือนกันนะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นเหมือน เหมือนความฝันนะคะ พูดเหมือน เหมือนจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยนะคะ แต่เพราะว่าอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้นั่นเองค่ะ ก็จะมีการสื่อสารการติดต่อกลับมาแบบกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ เริ่มมีความหวังมีเค้าลางของการกลับมาคืนดีนะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนยังไงก็ตามอะค่ะ ผูกพันแล้วก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ตัดใจก็ไม่ได้ด้วยขอข้อความจากคนรักของราศีตุลด้วยค่ะ คุณคือพรหมลิขิตค่ะ พรหมลิขิตที่มีอุปสรรค ช่วงที่ไม่มีคุณค่ะ เขาคิดถึงคุณทุกวันเลย ทำงานสมองก็คิดถึงแต่เรื่องของคุณนะคะ เฝ้ารอคอยด้วยความอดทน เหมือนพยายามปิดกั้นหรือว่ากดความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ ถ้าเป็นคู่รักคู่ชีวิตก็คืออาจจะอยู่ไกลกันด้วยเรื่องของภาระหน้าที่การงานนะคะ แต่เขาก็คิดถึงคุณค่ะ คุณคือคนที่เขารักที่สุดแล้วนะคะ และหวังว่าเราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะค่ะ ก็คือเป็นการกลับมาคืนดี เริ่มต้นซ้ำหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง การแพลนเรื่องของอนาคต การแพลนเรื่องของการมีบุตรนะคะ การแพลนในเรื่องของความมั่นคงของความสัมพันธ์นะคะ ที่มันเป็นอิสระมากกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้มีอุปสรรคค่ะ ที่เราจะต้องฝ่าฟันไปด้วยกัน ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แม่หมอมองว่าคุณนะคะ คือพรหมลิขิตที่มีอุปสรรคของเขาอะนะคะ เป็นเหมือนดวงดาว เป็นเหมือนความหวังอะค่ะ รอหน่อยนะนะคะ ไพ่ใบนี้รอหน่อยนะคะ คุณคือความสุขของเขา ที่เขาคิดถึงอยู่ทุกวัน คือแม่หมอไม่เข้าใจไพ่พลังงานอ่ะ มันมีความรักอบอวลอยู่ในนี้ค่ะ แต่บางท่านน่ะอาจจะเป็นรักต้องห้ามก็ได้นะคะ ด้วยอายุภาษาวัฒนธรรม นอกจากความไม่ชัดเจนแล้วเนี่ยค่ะ ทำให้มีเรื่องของการพยายามปิดกั้นนะคะ ไม่ได้ปิดใจนะ แต่ว่าเหมือนข่มใจของตัวเองแบบนี้มากกว่า เขาอยากกลับมาทุกวันแหละค่ะ คิดถึงแต่ใบหน้าของคุณค่ะ ฝันถึงคุณค่ะ มาแอบสืบแอบส่องด้วยนะคะ แต่ลังเลที่จะกลับมามากๆ ก็ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะ เขายังรักยังผูกพันยังฝากใจไว้ที่คุณอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการกลับมาเนี่ยค่ะ เหมือนยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ แต่รอจังหวะที่ดีโอกาสที่ดีมีโอกาสกลับมานะคะ แต่ช่วงนี้เขาแอบส่องคุณไปก่อนนะคะ แอบสืบคุณไปก่อนนะคะ ส่วนในความสัมพันธ์ของคนที่เป็นชีวิตคู่ของการแต่งงานมีโอกาสกลับมาคืนดีกัน แล้วก็มั่นคงกว่าเดิม เพราะว่าไพ่ของ Judgment หมายถึงคนที่กลับมาคนนั้นคือคนที่ใช่สำหรับเราแล้วค่ะ คือเนื้อคู่ คือพรหมลิขิต คือเขากลับมาเพื่อแก้ไขอะนะคะ คือ สวรรค์ยังไม่อยากให้เราเลิกลาต่อกันนะคะ จึงให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่เหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนเกิดใหม่และดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเกิดใหม่ได้ด้วยนะคะ ก็คือมีสมาชิกใหม่ค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีตุลด้วยนะคะ ออกมาจากความเครียดเลยนะคะ ความเครียดจากหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในคราวเดียวอะค่ะ หรือว่าความแบบมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะให้ประสบความสำเร็จใน การทำงานหลายๆอย่างจนเกินไปนะคะ หรือว่าเหตุการณ์หรือความเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือน มันกระจุกมาแบบวุ่นวายเป็นแพ็กเกจเลยอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะเครียดจะคิดเยอะได้ค่ะ แต่คุณสามารถแก้ไขได้ทีละอย่างเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ใจของตัวเอง รู้ถึงแก่นแท้ของปัญหาที่แท้จริงค่ะ คุณถึงจะแก้ได้ถูกจุด แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณกำลังเติมเต็มให้มันแบบยิบย่อยขึ้นมาค่ะ แก้ปัญหาให้ถูกจุดนะคะ แล้วก็ลงมือทำทันทีค่ะ เท่าที่คุณจะสามารถทำได้ เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นได้นะคะ ความท้าทายที่คุณจัดการได้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่น่าหลงไหล คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ และสุดท้ายจงขอบคุณค่ะ คุณมีสิ่งที่ต้องเฉลิมฉลอง ความสงบลึกๆในจิตใจ แล้วก็ความสุขในชีวิตส่วนตัว ถ้าคุณรู้ถึงปัญหาแล้วแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด คุณจะพบกับทางออกและคำตอบที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วความสัมพันธ์มีโอกาสแต่งงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ มีโอกาส ที่ดีมากๆเลยนะคะ จะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ค่ะ บางท่านนะคะ นอกจากกลับมาคืนดีกันแล้วเนี่ย มีโอกาส ของการแต่งงานการได้บ้านใหม่ แล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานที่มั่นคงกว่าเดิมแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ไพ่บอกว่าทูตสวรรค์แห่งการเยียวยาจิตใจร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณ คุณกำลังจะได้รับการเยียวยารักษาค่ะ เหมือนทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะคะ ไม่มีใครที่ได้อะไรที่มันได้ดั่งใจหรอกค่ะ นี่แหละคือบททดสอบของมนุษย์ ที่สำคัญค่ะ ตัวคุณเองต้องเป็นผู้นำนะคะ ความเป็นผู้นำต้องอาจงตั้งเป้าหมาย ให้ชัดเจนนะคะ เจ็ดคุณธรรม สวรรค์ กุญแจสู่ความดี คิดดีพูดดีทำดีนะคะ และสิ่งดีๆค่ะ จะย้อนกลับมา ให้คุณแก่คุณนะคะ ที่สำคัญต้อง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ ดังเช่นความเป็นผู้นำของคุณนั่นแหละนะคะ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ทำอย่างดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้ และคุณจะพบกับทางออกและคำตอบที่ดีที่สุดให้กับชีวิตแล้วก็หัวใจด้วยนะคะ ประสบการณ์อาจจะดีสำหรับคุณก็คือเรียนรู้จากคนที่คุณได้รับแรงบันดาลใจนะคะ ร่าเริงสดใสเป็นตัวของตัวเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีตุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีตุล คลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยค่ะ พลังงานของคนโสดนะคะ มีเสน่ห์มากค่ะ ดึงดูดมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่ไปตกหลุมรักเขา เขาก็มาตกหลุมรักเราอย่างเงี้ยค่ะ ต้องระมัดระวังไปตกหลุมรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว เดวิลหมายถึง เรื่องของ การลุ่มหลงอะค่ะ มันเกินเลยของคำว่าความรักนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบเห็นผิดเป็นชอบนะคะ คนที่ใช่แต่อาจจะ ไม่ได้มาในเวลาที่ใช่ก็ได้อย่างเงี้ยชอบแต่ว่าเป็นรักต้องห้ามได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะมีอุปสรรคอะค่ะ อย่างเช่นนะคะ รักทางไกล รักต่างวัย หรือว่าเอ่ออุปสรรคอะค่ะ ที่ทำให้ไม่สบายใจสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าผูกมัดและยึดติดจังเลยนะคะ ลุ่มหลงในตัวเขาอะค่ะ ตัดใจไม่ได้ลืมไม่ได้ต้องระมัดระวังนะ ถ้าเราไปตกหลุมรักเขาอาจจะยากลำบากหน่อยในการตัดใจค่ะ แต่ถ้าเขามาตกหลุมรักเรา เราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดและรำคาญเขาก็ได้นะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ แต่ดึงดูดแบบความสัมพันธ์ที่ ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อารมณ์ Devil ครอบงำอะค่ะ อาจจะยึดติดอยู่กับคนเก่าๆได้ด้วย หรือคนเก่าๆอาจจะไปๆมาๆอย่างเงี้ยค่ะ คนแบบเดิมๆนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของรักทางไกลรักออนไลน์ การถูกหลอกอย่างเงี้ยนะคะ ถูกหลอกให้รักอะค่ะ ถูกหลอกให้ลงทุน หรือว่า เอ่อ เพราะว่า Devil หมายถึงเรื่องของเซ็กของผลประโยชน์อะนะคะ ความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้จริงจังชัดเจนตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยค่ะ คนโสดค่ะ ช่วงนี้มีเรื่องฟลุกๆเข้ามานะคะ ความโชคดีค่ะ บางท่านอาจจะได้งานใหม่ได้ด้วย หรือว่า เอ่อ ได้กลับไปทำงานเก่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าดีกว่าเดิมอะนะคะ มีความมั่นคงนะ มีความแบบ สนุกร่าเริงในชีวิตในการเงินการงาน แต่ว่าเรื่องของหัวใจค่อนข้างที่จะเหงานะคะ เหมือนคิดถึงแต่อดีตที่ยึดติดแล้วก็ยังไม่ปลดปล่อยตัวเอง หรือว่าคนแบบลักษณะเดิมๆเก่าๆ วนๆเวียนๆอย่างเงี้ยค่ะ เบื่อนะคะ หรือไม่ก็ไปตกหลุมรักเพื่อนที่มากกว่าเพื่อน ค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับความทรงจำอดีต หรือว่า เอ่อ เพื่อนในวัยเด็ก หรือว่าการแบบ โตมาด้วยกัน หรือว่าคุยกันมาเนิ่นนานแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มาพร้อมกับ Devil ด้วย คือเป็นความผูกพันที่จู่ๆก็หลุดลอยหายไปอะ เหมือนทุกอย่างมันพังไปหมดเลยอะค่ะ เกือบดีแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าโชคดีแล้วที่รู้ อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ เอิ่ม เกือบจะดีแล้ว แล้วก็ต้องการเหตุผลอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แนวโน้มของความ <laughs> แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ มีโอกาสเป็นต่างชาติ ต่างศาสนานะคะ ต่างวัฒนธรรม หรือว่าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการค่ะ คนที่มีความมั่นคงในชีวิตหน้าที่การงานแล้วนะคะ เป็นคุณหมอก็ได้ทหารตำรวจได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ The Emperor เนี่ย มีโอกาสเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณไปสิบปีได้ด้วยนะคะ ถ้าตำแหน่งไม่สูงกว่าก็อายุอาจจะมากกว่า หรือไม่ก็เป็นต่างชาติไปเลยค่ะ มาพร้อมกับหนึ่งเหรียญคนนี้รวยนะคะ มั่นคงด้วย Wheel of Fortune นะคะ มีโอกาสเจอคนรวยค่ะ สายเปย์คนอุปถัมภ์นะคะ คนที่ใช่ แล้วมาพร้อมกับ เอ่อ Page of Swords แล้วก็เก้าดาบ อืม คุณน่าจะได้รับบทเรียนที่ทำให้คุณเหมือนอ่านมาเยอะ มีประสบการณ์มาแยะแล้วรู้ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยืนอยู่กับความเสี่ยงนะ หรือไม่ก็ คืออาจจะมีคนดีๆเข้ามาแล้วเรากลัวที่จะเปิดใจก็ได้ เพราะว่าเคยมีอดีตที่ถูกหลอกมาอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็คือ ยังไม่เปิดใจอะ รักใครแล้วรอคนนี้คนเดียวอย่างงี้ได้ด้วย เป็นช่วงที่เจ้าชะตามีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาแบบที่ อาจจะ เข้ามาแบบฟลุกๆนะคะ หรือว่าเพื่อนแนะนำ หรือว่าเจอจากสังคมงานโซเชียลแบบนี้ได้ด้วยค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น แล้วคุณจะไปพบไปเจอกับคนคนนั้น แต่ว่า ต้องขึ้นอยู่กับว่าใจของคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงไหมอะนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมาทั้งใหม่และเก่าได้ด้วยอะค่ะ คนที่จะเข้ามามีโอกาสเป็นธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ธาตุลมค่ะ กุมตุลเมถุนนะคะ แล้วก็มีนกรกฎพิจิกค่ะ หรืออาจจะเป็นธาตุไฟรักทางไกลได้ด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ แม่หมอรู้สึกว่า ช่วงนี้ค่ะ คนโสดนะคะ บริหารเสน่ห์ไปก่อนค่ะ ยังไม่ต้องรีบในเรื่องของการตัดสินใจที่จะมีใคร แต่ว่าไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน ความสำเร็จก่อนดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องของหัวใจไพ่บอกว่าให้แบบ พักก่อนเรื่องของหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ หรือตัวคุณเองอาจจะไม่พร้อมเปิดใจจริงๆก็ได้นะคะ มีตัวเลือกแต่ไม่ใช่ใครก็ได้อะค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็ ไปโฟกัสในเรื่องอื่นก่อนนะคะ ไปสนุกในเรื่องอื่นก่อน แล้วก็เมตตาคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะชอบเขาหรือไม่ชอบเขาก็ตามค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยนะคะ คนโสดนะคะ บางท่านน่ะค่อนข้างที่จะเป็นรักออนไลน์นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยอะค่ะ คนโสดรักออนไลน์นะคะ หรือไม่ก็ อาจจะมีคนที่อยู่ในใจหรือรอคนที่ใช่อยู่ก็เป็นได้ค่ะ ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง แล้วก็ เจ้าชะตาต้องกลับมาทบทวนตัวเองอะค่ะ เหมือนกับที่ผ่านมาเหมือน จับต้องอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ตอนนี้เราต้องจริงจังกับชีวิตได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่าคุยออนไลน์รัก เอ่อ ทางไกลที่เป็นโซเชียลแล้วก็จับต้องไม่ได้ แล้วคุณรู้สึกแบบจริงจังมากๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ ลองกลับมาทบทวนให้ดีนะ เพราะไพ่บอกว่าลองหยุดพักออกจากสังคมหรือว่าความมุ่งมั่นต่อจิตใจที่เติบโต คล้ายๆกับว่าเราลองแบบกลับมาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งอะค่ะ เลิกคุยออนไลน์ เลิกแบบวิ่งตามหาความรักหรืออะไรก็ตามอะนะคะ หรือว่ามีคนเข้ามาก็ตามช่วงเนี้ย ลองทบทวนตัวเองดูว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรอะค่ะ ค้นหาจิตวิญญาณที่แท้จริง แล้วก็อยู่กับความจริงนะ เบรกสังคม เอ่อ เบรกตัวเองออกจากสังคมแล้วก็โซเชียลก่อนนะคะ วางแผนอนาคตระยะยาวนะคะ มีความอดทนนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามา ความพอใจในหน้าที่การงาน มองหารักแท้ที่มั่นคงแล้วก็ยาวนานกับใครสักคนหนึ่งนะ ตอนนี้ค่ะ ความลังเลถ่วงหลังคุณไว้ เลือกสิ่งที่ดีต่อตัวเองค่ะ เมื่อไม่ใช่ เอ่อ เพื่อเอาอกเอาใจผู้อื่นนะคะ ความรู้สึกติดขัดระหว่างอารมณ์และปัญญา แม่หมอมองว่าตอนนี้คุณลังเลสับสน ถ้ามีเรื่องที่คุณจะต้องเลือกและตัดสินใจเนี่ยตัดอารมณ์ออกไปเลย แล้วเหลือเพียงแค่เหตุผลและอนาคตเท่านั้นนะคะ แพลนอนาคตที่มั่นคงให้กับตัวเองสิ่งที่ดีสุดค่ะ แล้วก็เบรกตัวเองออกจากสังคมโซเชียลก่อนนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีรักทางไกลรักออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ลองคิดดูให้ดีว่ามันจับต้องได้ไหม มันมั่นคงไหม แล้วคุณพอจะทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ให้เกิดขึ้นจริงอะนะคะ ที่สำคัญอดทนแล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่ะบางท่านนะคะ คือความรักของคุณอาจจะไม่ได้มีเพียงแค่คุณกับคนรักนะ แต่คุณอาจจะหมายถึงเนี่ยค่ะ ไพ่ใบนี้หมายถึงเด็กๆอะนะคะ จงรู้ว่าเด็กๆจะได้รับการปกป้องอะค่ะ แล้วก็เหมือนมีชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่อะค่ะ เหมือนกับให้คุณนะคะ กอดเอาความจริงนะ ไม่ใช่การแบบหลอกตัวเองอะค่ะ ภาพลวงตาจงเผชิญกับความจริง จงรู้ว่าเด็กๆจะได้รับการปกป้อง แล้วก็เลือกการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ที่ ที่เป็นความจริงอะค่ะ บางท่านอาจจะมีโอกาสในการเดินทางไกลการศึกษาการหาความรู้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะ ไม่เสาะแสวงหาแต่จู่ๆคนคนนั้นก็เข้ามาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะไพ่ของปาฏิหาริย์เนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้ ไม่มีใครคาดเดาได้ ทูตสวรรค์แห่งปาฏิหาริย์จงเปิดใจและตั้งตาคอยปาฏิหาริย์นะคะ อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้นั่นเอง เหมือนทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้น เพราะมันมีเหตุผลของมันนะคะ ปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีตุลด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้คุณโชคดีในความรักค่ะ